เอาสบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงสุขุสุคนสุหมองสุบอน
เตี้ยมาแล้วเตี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเราอันเอาไว้แล้ว พบพ่อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยครับซองน้องมินนี่ เก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวว่าอยู่ก่อน เจ้า
แกงหน่อไม้ บ่ายโมงเลยเนี่ย ทีมงานนอนรับ อิ่มบ่แล้วปะจัก
อยู่เขา
มาเด้อยาดอนแกงหน่อไม้
ยายสบายด
อืมพี่น้องเอ้ยี เออสบายดีเด้อ
สบายดี
อืมสบายดี
เออจักสบายดี
แกงหน่อไม้ปาดเถอะ
เจ้า ให้คอยเปิดน้ำ
กินถ้วยบักใหญ่
สบายดี มันคือบ่ไปกินจังกับเปิดน้ำ
ฮะ ไปยัง
มันบ่มากินดอก อันนี้มันมาจากแซงงัวตัวนี้มันมา
อืม มันกินแล้วอยู่
อืม
อยู่อะไรไง
หนองสาว
อ่ะ
บ่ในเฮือนนี่ก็มากินเทื่อหนึงล่ะ
เอามาขึ้นนะอ้อยไม่แห้งกันก็ขอบว่า
ขึ้นขึ้นขึ้นกินกินกิน
อืม
โอ้ยสบายดีปะ
อ่า ง่าย
มันก็บินใหญ่บัดนี้
อยู่ใส่โคกมึงนะ
ดีนะ
เออ
มาเด้อมาเด้อ
มันออกจาก
มาเข้าเนี่ย
ห้องวานอยู่นั่นมัน
กินกิน
แกงหน่อไม้ซุ่มพี่น้องเอ้ย
ป้าเธอเต็มถ้วย
มาเด้อมาเด้อ
เนี่ย อืม
จักผูกบ่อยากบ่อยากว่าบ่อยากกิน
กินเผ็ดท้องมามา กูถือก้อนหมู
เออ
มึงฉันกินแล้ว
ละบัดนี้ไปกินก็ไม่คู่เชื่อ
เชื่อใจ
อืม
มันจุก
เพชรนะลูก
ต้องแบบนี้
อยากแผ่ท้องเนาะ
ไปแม่ไปเก็บ
บ่กินแล้ว
บ่บ่กินกับบักทินแล้วปะเอ้ย
สบายดีพี่น้องมาเด้อแกงน้ำมันน้ำกันเด้อ
โดย กินกินปลานิดกิน
ไม่ซุ่ม
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
แกงหน่อไม้ซุ่มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ทันที
ใส่
อืม
จับ
ช่างแต่มันบ่เป็น
จัดไปเลยน้ำเอื้อย
เอามัน
ในห้างเนาะ
มันห่างได้
เอามัน
เขานั้น
บักทินอันนี้
รับอีกแล้วกินยาลงไปเลย
ไอ้พอเฒ่านะ
เออไข่เลย
เพิ่นเออไข่แตก
ยาลงไปแล้วรับอีกแล้ว
เตรียมผักใหม่มาเตรียมน้ำ
ว่ายแม่สูง
อืม
โอนมาแน่
เอ๊ะบอก
เห็น
มาใช้ซูนนะ
ได้ซื้อศูนย์น่ะเนาะ
มาเลือกซูนเอิ้นไปให้อันซอยเอาดากับบ่ไปนี่
<laughs>
มาเขาว่าไปขายหัว
เออ
ออกสายหัวคน
เออ
ขายหัวขนาดเบิด
เป็นไง
เรา มันว่าขายของ ของยากเว้ย
โอ้ยทานงานเลย
อ่า
ทางงานได้กินข้าวแล้ว
ของยากอะ
โอ้ย
แล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นข้าวจนอิ่ม
กินข้าวเฮ้ย
มามาสีขาวป้า
ไผก็หิวข้าวเนาะ
แล้วได้มากินบ้าง
มาไง
เด้อลุง
แกงหน่อไม้ ซุ่มกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อืมแซ่บๆโลด
อันแรกที่มึงอาม่ากะกะบ้าบ่
น้ำนะพี่
สิอยากหนักๆหัวอยู่เฮาก็ได้
กับว่า
มันเป็นมันลมนะมันไผก็ถือคิงไข่คิงไข่คิงหนาวบ่
เพชรกินกันนะ
มันจาม
อืม
มันไอแล้วมันเจ็บตัวนี้ ไอแล้วเจ็บอันนี้พอเราเพิ่นเป็นอันนั้นแหละบ่แม่นดอกเจ้าไอแล้วเจ้าเจ็บ
อืม
อืม
จอง
เคยเป็นก็คือกันได้ไอแล้วบัดนี้นะมันจ้องมันเด้
อืม เจ็บสันหลังเนาะ
เออ
ต้มมาม่าจริงนะ สมหวังต้ม
ยาก็บอกกินยา
กูก็กินข้าวอิ่ม จังว่าบ่มาไม่จักยังไงจังว่า เป็นบ่มากเลย
เพชรอันนี้ลูกเอ้ย
เฮ็ดจะว่ามันจะแซ่บ
เสียบเสียบน้องกันพี่น้องเอ้ยเป็นยังไงเนี่ย
แกงไม่
อ่าโอ้ย
เบิ่งบ่
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่คัก
แซ่บอยู่พี่น้อง
หักอยู่บ่ เบิ่ง
แซ่บแซ่บ
กินน้ำพี่น้องเอ้ย นี่
ตาจะนั่งยังไง
เต็มตามโป๊กแล้ว
อืม
เออ
เบิด
จำกุ๊กน่ะ
อืม
น้องบ่ไปเอานี่นะพรมันละลายเลย
มาพ่อนะบอกคือมึงอย่างว่ากู
คอยว่าไปเอาแล้วบ่เห็นเล่าอ่ะ
ให้หลายวันเนี่ย
เราไปเที่ยวเราไปเที่ยวว่านเนี่ย
ทุบไปไม่ก็ได้จะนั่งชอบไปใส่กระแทกอยู่ได้คืน
อืม เราไปเที่ยวกู
ว่าแจวลงใส่บาตร
แกนะ
ลงไปมันบ่ได้ใส่
อืม
คนฮอดเกิดบ้านเขาสารพันน่ะ
อืมแสบแสบพี่น้องเอ้ย
บ่มีชักไอ้ เขาก็เจ็บบาท
แม่น้ำมันโทรบอกแม่ดอนผัดบริซื้อโทรศัพท์
ไม่พี่
จะบอกว่านักครูบริลงฮอด
นี่ พากันนั่งรออยู่บ่อืม
อืม
อืม
นั่งถ่าเพิ่งเติบแล้วก็พากัน เว้ากันแล้วก็พากันเมื่อเพื่อนไปเพื่อนมา
เก้าก็บ่เฮิงเนาะ
ฉันข่อยสิช่องบ่น่ะ เราสุดท้ายเตือนอย่าคู่ลงมาจันดอกว่าช่องว่ะอ่าแล้วว่าช่องยังมาแล้วไม่เลยว่ะ
อืม
ช่องว่ะ เมื่อว่าชุ่มนี่มาย่างมาขบก
เขาเอวไว้ก็บ่กินบ่
อืม
กินข้าวว่าอะไรอ่ะ
เขาเล่น
เขา
อย่ามาแม่
มันก็กินแกง
อย่ามาปะ
แต่ว่าแล้วกินบ่เอิ้นมาบ่
ไม่ได้มาเด้อ
อืม
มันจ้องมาหาเรารถ
กินปลาแล้วเนี่ย มาเด้อเรากินแล้วนะ
จ่อแม่นี่
เป็นไร
แกงไหม้ก็หมักกระทินพี่น้องเอ้ย
เด้
บ่มี
สวัสดีพี่น้อง
โน้ยบายครับบายดี
เด้อ
บ่ได้มา
เที่ยง ตัวไข่หรือบ่ แกงหน่อไม้
รอแล้วจะหามาทางใคร
ลาบซี่จ้ะ น้ำนี่
มึงก็แกงตัก
อ๋อ
เด้น้ำนะกระตู้ข้างนะเอามาในรถไทยนะ
ได้ละไง
เอาตั้ง
เอาไปโบเพชรมาพริกรอ
นี่พี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้ประทานลาบซีน
อันนี้แกกินกัดขับรถซะเนาะ
อืม เพชรลูกละ ทำไม
แต่แกงไม่ถึง
ลาบซีนละกินบ่เบิดนี่ล่ะ
อืม
อันไหนเดียวดิเลยสิกินเบิดก็บ่
คอยกินแกงคนละอย่าง
กินเอา นี่นะ
แกพระเจ้า
ใครไม่สมา
พระเจ้าไปแก้
ปีนี้ดอกพี่น้องเอ้ย
ต้มกินแล้วนะ เขาพูดกันว่า เอาดอกหวังเมื่อไหร่ก็ไม่กิน
แกงอีกนะกำลังแซ่บ อืม มือหนึ่งจับกล้องพี่น้องเอ้ย <laughs> มือหนึ่งกิน
ขึ้นไอ้นั่นจ้ะ
แต่ก็เมื่อกล่องก็กินได้ว่ามันก็มื้อนี้เพิ่นกินได้แซ่บเลย
อืม อืมครับครับ
ก็แม่นอลีมื้อนี้นั่น
เอาเราเดียวนะ
มื้องานก็แช่
เดี๋ยว
กินที่ดอกคักเลย
อืมแม่น
ก้นกบเนี่ย คนกบปากแซ่บ คนกบมันแล้ว
อืมนั่นละเขาจะว่า
จำได้กินยา
อืม
จังหวัดแซ่บนั่นเนาะ
เอาไว้ให้ลูกพี่คน
จะเข้ามาโอ้ยบ่ได้กิน
<laughs> ลูกพี่มากินกระดูก
จะพอว่า นัวๆอยู่นะ
อืม
บอกว่า
อืม
เออแค่แกงใส่กระดูกแซ่บได้ กระดูกกล้วย
ครับพี่น้องครับ
แซ่บรู้จักเลย
อืม
มือว่านนี่มันแกงก็แซ่บมือ
อืมคืนนี้แซ่บ
อยากกินข้าวเลยบ่ ที่จะว่าแซ่บ ถ้ากินหน่อไม้ได้เลยเอา
แรงนี่บ่มีหยังอีก
เที่ยวปอกปอก
กินเช้าไปยังเที่ยงกินเที่ยงยังแรงบ่
อยากก็อยากอยู่เรืออยากกินแล้ว มันติดตาม นี่นะพี่ เป็นอะไรเนาะข้ามทางหัวแช่เยอะมา
นี่อะไร
จะว่าอะไร
อืมกิน
แซ่บ
ไม่กระถินพี่น้องเอ้ยแกงไม่ อืม
บ่นัว นัวนัว
ยำกระปุ่นกับบนัวเนาะ
เฮ้ย
ยำกระปุ่น
เฮ็ดหลายสว่าน่ะ
โอ้ย
เจ้าเฮ็ดได้
อืม
มันสุกลายแต่มันสุกแค่
มีข้าวปุ้นกบนำ
พอแล้วเนี่ย
นี่นะฮะน้องนี่เนาะคนกบกบกล้ามันก็แซ่บนี่
อืม
กูก็มากโคตรก้าว
ตาม
เช้านี่กูก็กิน
ไอ้ตั้งหัวได้ คอยนะคอยแกนหัวหลบอะไรนะ
ครับ แซ่บ
กล้ามเฮาก็บ่มักบ่ได้เด้อ
มันมีก้างลาย
อืม
เรื่องอย่างนี่จะเข้าคือดอกใช่นะ
ก็บ่แซ่บคน เด้อ
บ่มีกระปูป้ามื้อเนี่ย
อืม
<laughs> มื้อนี้ก็บ่มีกระปู
อู้เสียดายเลยอยากใส่กระปุกขี้เล็ก
โอ้ยเนาะ มึงละบ่ว่า
แข็งๆอ่ะเนาะ แข็งใส่
มันอาจจะปูน้อยเนาะ
โคตรมามือมาบ้านนี่มีแต่ปูโตแม่พังไว้
โอ
นี่อ่ะ
้
แช่น้ำไว้อยู่หั่น
บ่อย กูจีกันเนี่ย
นี่เขาจะอยู่ก้อนตั้งมาแรกเขาจะเขาจะ
มึงได้พันกระปู
นั่น
หานะดู
ข้า
ลาย
จังมื้อ
อันนี้ไม่ใช่ข้าเนี่ยกระปูนะไม่ได้ตัวนักใหญ่ได้ตัวน้อยน้อยน้อย
ได้เนี่ย นี่ ปลูกขี้เล็กพูน
อืม
ไหน
กดแถวนั่นแหละ
หากระปุกขี้เล็กมาจังมื้อ
เมื่อเราคน
หน่อยนะ
หักหมูน้อยบ่กดกูกิน
จักเด้มัน น้อยๆโอ้ยตัวใส่แกงใหม่เด้
ตูน้อยมันก็บ่ได้ตื้นไหนมื้ออื่นมันแปดค่ำบ่เนี่ย
ไปแช่
มันเลยเลิกนะ
ปลูกขี้เล็กนะจำกันกับกาแฟ
เพราะ มันเก็บอ่ะมันเก็บทำบ่
แต่ถ้าที่ไปหามื้อนี่
เก็บไม่น่ะ
ตั้งของบ่ซอย
ได้
แม่นบ่แม่นพูดปุ๊บบ่แปะคำ
ตัวหามันบ่แม่นดิ
อืม หกมื้อนี่
ให้กันหย่อลง
ตัวหาก็หกเนี่ย
มึงจะเอาอ้างนี่ไปกลัวเกะกะ
มื้ออื่นแปะใช่บ่ มื้อบ่ติ
มันกินมันคันเลย
หกคำนะเนี่ยแข่งเขา
อืมคันก็หนึ่งวันพุธกับแปดวันพุธ
หนึ่งพูดสองประหันสามยุคสี่เก้า
แล้วแม่แล้ว กัน
บ้านนั้นเมนูนะจ๊ะ
เด้อ <laughs> พอเราว่ามืออื่นนี่ไร
อันหนึ่งพูดกับแปดพุทธ
มือมันนะ
อืม
พอแล้วพอแล้ว หอนท้องแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเข้าใจเมื่อ
มันก็ลึกหน่อย นี่ไรหมู ทุกบ่มึงอ่ะ
อืม ไก่สีลงจากหันนี่แล้วบ่เนี่ย
เออใกล้แน่
อืม
ตลาดเลยเนาะ
กินข้าวเด้อตลาดเอ้ย
บัวเขากันเด้อ
ก็มี
บ่ได้ซอยดอกขอบใจ
มีนางบอก บ่จะนางมาขาย
บางเล่นน่ะนะถูกงามเลยแท้
มาขายแน่จะนาง
<laughs>
มา
อึดอย่านางงาม
บ้านก็ลืม
อืม
เก้าว่าตลาดเอามาว่ะ
บ่ได้ซอยซ้ำ
เขาบอกพันกับโบเห็นเดียวเนาะ
ใจ
อืม
โอ้
บ้านบ่เห็นมาบ่เห็น
อืมแต่เก้าครบเครื่องได้มันออกมา
เจ้าละนะเอาของหา
อืมอย่านาง
ยังหมาเรียบร้อย
กระดูกกระเดี่ยวมันก็เอามา
อืม
แล้วยา หมอปลูกทางแล้วก็จังเนาะ เนาะมันยากเอาเสีย เขาก็ออกจากเขาเลย
เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องไปสุขุสุขคนแซ่บคือเก่าพี่น้องแกงหน่อไม้ก็ได้เนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้อง
สบายดี
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี